ลืมไปเลยว่าเคยเป็นไมเกรนนะคะ ฉีดเข็มที่ 3 ปุ๊บ ไม่มีอาการไมเกรนอีกเลยค่ะ กระทบมากค่ะ เพราะว่าทำให้เราเกิดสภาวะเครียดอะเพราะว่าเราปกติเราไม่เคยทานยาไง พอเป็นไมเกรนปุ๊บ เราต้องมาทานยาทุกวัน มันก็เกิดความเครียด ยิ่งเครียดมันยิ่งกระตุ้นไมเกรนอีกอะค่ะ เพราะว่าจากการที่ศึกษามาแล้วก็ได้ปรึกษาคุณหมอนุ่มอะค่ะ คุณหมอก็แนะนำวิธีฉีดจะได้ประสิทธิภาพดีที่สุดก็เลยแบบมั่นใจอะค่ะ หลังจากที่ฉีดเข็มแรกนะคะ ที่สุดท้ายของเดือนนะคะ ก็เหลืออาการปวดไมเกรนแค่ 1 วัน พอเข้าเดือนที่ 2 1 อาทิตย์ก็ปวดแค่วันเดียวค่ะท้ายพอมาเดือนที่ 3 ปุ๊บ ฉีดเข็มที่ 3 ปุ๊บ ไม่มีอาการไมเกรนอีกเลยค่ะ ก็ลืมไปเลยว่าเคยเป็นไมเกรน ก็ happy เลยค่ะ ไม่ต้องทนทานยาแล้วอะค่ะ สำหรับคนที่เป็นไมเกรนแบบเรื้อรังนะคะ หรือปวดมากปวดทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเลยให้มาฉีดเลยค่ะ ไม่ต้องทนทานยาหรือทรมานกับอาการปวดไมเกรนนะคะ มาปรึกษาคุณหมอนุ่มได้เลยนะคะ คุณหมอใจดีมาก